เอาไปไหนกันหมดแล้ว
ไปไปแม่อู้นะคะ ทางขึ้นวัดเขาตะแบกค่ะ นั่นคือสกายวอล์คค่ะ
ที่วัดที่นี่แต่อาทิตย์แล้ว
รู้สึกยังไงวันนี้บอกเพื่อนๆสิ
พอว่าเขายี่กูแต่ไว้อย่างเงี้ย
I am hot เดี๋ยวก็ถึงแล้วนางนอนแบบ 20 นาที พักก่อนไหมลูก เปเปอร์คนอุ้ม จวน ก็อย่าไปใกล้เขาสิเป๊ปเป๊ปอย่าเอามือมา ลูกชาย มาแล้วเนี่ยเปอร์มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย เรามาถึงวัดเขาตะแบกแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอที่จะเข้าไปข้างในค่ะ เพราะว่ารถติดมาก เรามาถึงกันในเวลา 12:35 นาทีนะคะ
KP Family Fun สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ปิ๊กพาลูกๆมาเที่ยวที่
แล้วเราก็ถึงวัดเขาตะแบกแล้วนะคะ
วัดเขาตะแบกอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ จะพาลูกๆมาชมความงามทางธรรมชาติแบบ
สู้
360 องศา
ๆไปกันค่ะ
ด้วยการเดินบนสะพานกระจกหรือสกายวอล์กนะคะ ที่จัดทำเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างเขาสองลูก มีความสูงจากพื้นประมาณ 25 เมตร แล้วก็มีความยาวกว่า 200 เมตรเลยค่ะ
แล้วก็มีร้าน coffee อยู่นี่นะคะสำหรับใครที่อยาก รับประทานกาแฟก่อน หนูขามาตรงนี้ก่อนลูก มาแวะที่นี่ได้ตะแบก Coffee ค่ะ
มีที่ล้างมือด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูก มีที่ล้างมือด้วย ล้างมือให้สะอาด
ทางวัดเขาตะแบกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
จัดให้มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในการคัดกรอง ผู้ที่จะขึ้นชมสะพานกระจก ด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิ บริการเจลล้างมือ ประชาสัมพันธ์เรื่องการสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็มีการสแกนไทยชนะตั้งแต่ทางเข้าวัดเลยค่ะ ที่สะพานกระจกเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ เปิดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ สำหรับค่าบริการนะคะ อยู่ที่ราคา 40 บาทต่อคนค่ะ เด็กที่สูงไม่เกิน 120 เซนติเมตรเข้าฟรี พระแม่ชีเข้าฟรี และผู้สูงอายุที่อายุเกิน 80 ปีขึ้นไปนะคะ เข้าฟรีเช่นเดียวกันค่ะ เปิดรับถวายสังฆทานทุกวันนะคะ ในเวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะ ทางวัดมีร้านอาหารของวัดด้วยนะคะ ไว้คอยบริการทุกๆท่านที่มาเที่ยวด้วยนะคะ และก่อนที่จะถึงสะพานกระจกนะคะ เราจะเจอกับสะพานยาวๆค่ะ ที่มีผ้าหลายๆสีผูกเต็มทั้งสองข้างของสะพานเลย เราสามารถซื้อโบอธิษฐานไปผูกที่สะพานเพื่อขอพรกันได้นะคะ เป็นอีกจุดถ่ายรูปที่สวยงามที่หนึ่งเลยค่ะ ที่เป็นการบ่งบอกว่าเรามาถึงวัดเขาตะแบกแล
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินต่อแถว้ไปขึ้นสะพาน
ว
กระจกนะคะ หรือสกายวอล์ก ไปค่ะมาเอาใจลุ้นนะคะ ว่าลูกๆของเราจะรอดหรือไม่รอด
วัดเขาตะแบกเป็นเชิงเขาที่มีพื้นที่ส่วนใหญ่ติดกับเขาล้อมรอบด้วยป่าและก็สวนยาง ตรงสกายวอล์กวัดเขาตะแบกมีลักษณะทางเดินทอดยาวไปกลางอากาศเหนือยอดไม้ สามารถมองเห็นพื้นด้านล่าง แล้วก็ทำให้เห็นวิวรอบด้านได้อย่างสวยงามเลยค่ะ แลนด์มาร์คแห่งนี้จะมีจุดชมวิวที่ทำให้เราเห็นทัศนียภาพแบบพาโนรามาของเมืองศรีราชา ผ่านการยืนบนกระจกใสที่หนามากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแม่ปิ๊กก็ต้องแบกน้องเรสเม่ไปด้วยค่ะ เพราะว่า
นิดหน่อย
ถ้าปล่อยให้ลูกเดินนานๆก็เกรง
สู้
ว่าลูกจะไม่สบายนะคะ
Are you ready?
เพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลย
ไปค่ะ ไม่เหนื่อยหรอก
เหนื่อยนิดหน่อย
เหนื่อยนิดหน่อย
พอเราข้ามสะพานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ปิ๊กก็เลือกเดินไปทางซ้ายมือค่ะ เป็นทางลาดชันขึ้นไปเพื่อขึ้นไปบนสะพานกระจกนะคะ ระหว่างนี้ก็ เราก็พักดื่มน้ำกันด้วย เพราะว่า อากาศร้อนแล้วก็ลูกๆก็เหนื่อยด้วยนะคะ ก็ต้องแวะพักเป็นช่วงๆนะคะ ตอนนี้นะคะแม่ปิ๊กก็สลับให้พ่อแป๊กเป็นคนแบกน้องเรสเม่ขึ้นบ้างค่ะ เพราะว่าทางค่อนข้างจะลาดชันขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็สลับกันบ้างเนาะ เพราะว่าแม่ปิ๊กก็ปวดขา ส่วนเปปเปอร์ก็เดี๋ยววิ่งบ้าง เดินบ้างนะคะ แล้วก็แวะดื่มน้ำ แต่ว่าพวกเราก็จะแวะกันพักๆแบบไม่เกิน2นาทีแล้วก็เดินต่อนะคะ เพราะว่ามันจะมีแบบ ร่มของต้นไม้ คือเดี๋ยวร่มเดี๋ยวแดดเป็นช่วงๆอะค่ะ ตอนนี้ก็ดื่มน้ำกันก่อน นะคะ และเราก็มาถึงที่ต่อคิวเพื่อจะขึ้นไปบนสะพานกระจกแล้วนะคะ คนเยอะมากเลย แม่ปิ๊กก็เลย กลับหลังหันค่ะ ไม่ขึ้นแล้ว หันกลับมาไหว้พระแทนนะคะ เพราะว่าตอนแม่ปิ๊กไปเขายังอยู่คิว เขานับคิวที่700อะค่ะ แต่คนที่คิวที่300ยังไม่ได้ขึ้นเลย ก็เลยอ่ะไม่เอาดีกว่าไว้คราวหน้าเนาะ ถ้ามีโอกาสก็มาใหม่นะคะ
เมื่อกี้นะคะที่เราไปต่อคิวเข้าสะพานกระจกนะคะ แม่ก็รู้สึกว่ามันคงไม่เหมาะสำหรับแม่ ถ้ามีลูกมานะ แต่ถ้าแม่มาคนเดียวโอเคแม่สู้ตาย แต่ตอนนี้เราไม่มีลูก <laughs> มีลูก มาด้วยนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้เดินแบบสบายๆ เราเดินแบบแบกลูกด้วยอะเนาะแม่ก็ขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะคะ แล้วเราก็ขึ้นมา สักการะ มาไหว้พระแทนละกัน นู่นนะคะทางขึ้นวัดเขาตะแบกค่ะนั่นคือสกายวอล์คค่ะ
และสถานที่อีกที่หนึ่งนะคะที่แม่ปิ๊กแวะก่อนกลับบ้านนั้นก็คือร้านเดอะไพทอนค่ะ ร้านนี้นะคะแม่ปิ๊กอยากแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ได้รู้จักกันค่ะ ร้านอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองหนองมน เส้นทางไปอ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ เปิดแค่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้น เปิดตั้งแต่เวลา
ค่ะ
10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ
เราไปตามหาลูกๆกันดีกว่า
แม่ปิ๊กจะพาลูกๆมาให้อาหารกวางก่อนกลับบ้านกันนะจ๊ะ
เด็กๆอยู่ไหนทำไมไม่ได้ยินเสียงเลย เขาไปให้อาหารกวางที่ไหนหนอ อยู่ไหนกันเนาะ โอเคค่ะ เรามาดูบรรยากาศร้านนะคะ ชื่อ ไหนกวางอยู่ไหนลูก
ทุกก้าวเดินของลูกคือการเรียนรู้เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะลูกเป็นเด็กได้แค่ครั้งเดียว ดังนั้นพ่อแป๊กกับแม่ปิ๊กเลยมีความรู้สึกดีใจทุกครั้งนะคะ ที่ได้เห็นรอยยิ้มและความตื่นเต้นดีใจของลูกๆ เมื่อได้มาเจอสิ่งแปลกใหม่ค่ะ พ่อแป๊กกับแม่ปิ๊กเลยอยากแชร์เป็นความทรงจำที่ดี ถ่ายทอดผ่านช่อง KP Family Fun เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้ว หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง KP Family Fun ในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ